ยังดอกไอ้กีบไอ้นั่นน่ะ กีบดอก ดอกดอกไม้ขึ้นมาแบบเนี้ยแบบเนี้ยสองสามอัน เห็นเห็นในนิมิตนะเมื่อไปนั่งกองแรกนู้น
บทในเจดีย์ขาวเนี่ยบทเนี่ยผมเป็นคนหาสตางค์เป็นคนอ่อนโหโจปาญาติโยมทำสังฆะ
อืม
พระเนนทั้งหลายทำเนี่ยบทหนึ่งนะผมทำได้สิบปีกว่าแล้วเนี่ยบทหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เนี่ยศาลาวิหารวิหารนี่มีคนเนี่ยผู้ใหญ่อ่อนโหผู้ใหญ่
อ๋อเขาที่
ในกระซายนี่ก็ทำ
เขาที่ทำอ๋อก็ดีดี
เนี่ยเจดีย์
แล้วโบสถ์อะโบสถ์อะ
เออเจดีย์ขาวองค์นี้เนี่ยเป็นคนหมู่บ้านหมู่เมืองทั้งหลายจะ
อ๋อคน
เอาสตางค์หนึ่งคนในแปดโยนแปดโยนทำ
อ๋อ อ๋อแปดหยวน
ผมเรื่องเจดีย์เนี่ยออกมาตรงนี้ผมก็รู้เรื่องเลยผมได้เห็นเลย
คนละแปดหยวนอ๋อดีดีช่วยกันทุกคน
เอาคนละสิบหยวนก็ยังได้นะ
เออจากหยวนก็ได้
เดี๋ยวผม